สวัสดีค่ะ ลูกค้าไทยทิพย์คลินิกนะคะ วันนี้เจ้าหน้าที่จะมาอธิบายวิธีการดูแลตัวเองหลังทำการตัดไขมันกระพุ้งแก้มนะคะ ตัดไขมันกระพุ้งแก้มทางคลินิกจะไม่มีนัดตัดไหมนะคะ ไหมที่พี่หมอเย็บให้เป็นไหมละลายในปากนะคะ กรณีลูกค้าว่างสะดวกมาพบหมอให้นัดกับทางเซลล์นะคะ มาพบพี่หมอหลังจากการทำ1-2 อาทิตย์นะคะ กรณีลูกค้าไม่สะดวกมารบกวนถ่ายรูปส่งให้เซลล์นะคะ ลูกค้าต้องงดทานของร้อนๆนะคะ เนื่องจากไหมเป็นไหมละลายนะคะ ขอ 2 สัปดาห์นะคะ ให้ใช้แปรงสีฟันเด็ก ยาสีฟันเด็กในการแปรงฟันไปก่อน ช่วง 1-2 วันแรกนะคะ ให้บ้วนน้ำเกลือตลอดนะคะ หลังจากทานข้าวต้องรักษาสุขภาพในช่องปากให้ดีนะคะ ป้องกันแผลติดเชื้อจากด้านในนะคะ ลูกค้าบ้วนปากได้เลย กรณีคิดว่าน้ำเกลือกลัวจะมีกลิ่นปาก สามารถใช้น้ำยาบ้วนปากเด็กได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากรักษาความสะอาดบ้วนน้ำเกลือเลยค่ะ น้ำเกลือที่เป็น normal saline นะคะ ที่เป็น sterile บ้วนได้ทุกชั่วโมงเลยหลังจากการทำนะคะ ประคบเย็นได้เลยนะคะ ข้างแก้มสองข้าง เจ้าหน้าที่เขาจะบล็อกแก้มไปให้นะคะ แต่สามารถวางแผ่นประคบเย็นที่หน้าแก้มสองข้างได้เลย ห้ามอ้าปากกว้างช่วง 2 อาทิตย์แรกนะคะ มันจะทำให้ไหมที่พี่หมอ fix เย็บไว้นะคะ มันหลุดได้ แล้วก็ห้ามเคี้ยวของแข็งๆเด็ดขาด มันจะไปเกี่ยวไหมด้านในนะคะ ของร้อนงดทาน เนื่องจากเป็นโจ๊กข้าวต้มกินของอ่อนๆย่อยง่ายๆไปก่อนนะคะ นมวัวงดไปก่อน กินน้ำฟักทองน้ำมะพร้าวได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นน้ำเต้าหู้แลคตาซอยจะช่วยให้ยุบบวมเร็ว มีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจหลังจากการทำทักหาเซลล์ที่ดูแลอยู่ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ